หลายคนบอกว่า มันคืออะไรครับ ถอนหายใจนิดนึง เป็น power supply ของ PS4 ครับ เป็นตัวซีรีส์1000ทำไมต้องเลาะออกขนาดนี้นะครับ เพราะว่า ของเดิม น่าจะไปลุยมาแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่าลุยแถวไหนเนาะก็อาจจะ ไม่มีอะไร support ครับผมก็ลองเปลี่ยน อะไรแล้วเนี่ย ผมยกออก พวกนี้คือผมถอด เหตุผลที่ถอดเนี่ย เพราะว่า ได้ผ่าน ขั้นตอนการล้าง อันนี้ฟิวขาดเลย ฟิวขาดอยู่แล้วนะครับช็อตมา เยอะมาก ผ่านการล้างด้วยน้ำมันสนหรือเปล่านะครับคือผมก็แพ้นะผมก็เลยต้องรื้อออกแล้วก็ล้าง ใหม่ทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าน้ำมันสนหรือเปล่า ใช้อะไรล้าง มันก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าเราต้องดูนิดนึงว่าไฟสูง ไฟโซนนี้จะเป็นไฟ400โวลต์เลย380ประมาณนั้นนะฮะ PFC ทำงานที่380เป็น power supply PS4 ที่โดนมดเข้านะครับก็ แจ้งกับเจ้าของไว้แล้วว่าลองซ่อมดูก่อนเนาะถ้าซ่อมได้ก็ดีผมก็ได้มีความรู้ด้วยนะครับว่า เอาได้ไหมต้องเปลี่ยนตรงไหนอะไรเงี้ย ต้องลองทำกัน ก็รู้สึกท้อนิดนึงจำเป็นที่จะต้องรื้อหลายอย่าง มีการไหม้เยอะนะครับโซนที่ไหม้ก็จะมี resistor เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือต้องได้เปลี่ยนนะครับอยู่แล้วนะ IC ไดเปลี่ยน มันมี resistor ไหม้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดของ soft start วิ่งมาต้องได้เปลี่ยน soft start เป็นไฟ soft start บวกกับ 4.8 โวลต์ ก็ ชำรุดครับ ไหม้เลย resistor ไหม้ก็ลองดูครับลองลุ้นดูผมก็ ถ้าคลิปนี้ได้ออกไปนะแสดงว่าผมส่งงานได้ ก็ต้องเอาจาก อะไรนี่เป็นรื้อมา รื้อในคลังอะไรมาก็ซีรีส์เดียวกันครับ อันนี้มันเป็นอาการ ใช้สปาร์คแล้วตัด ก็เลยตีเปลี่ยนไปแล้วครับก็ เก็บอะไรไว้ เราก็จะลองมาปลุกอันนี้ดู ถ้าคลิปนี้ได้เผยแพร่นะแสดงว่า ผมทำได้ โอเคครับ <laughs> เอาไงก็ดีครับ นะเขาเลือกมาหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นในกองทั้งหมด นี่เดี๋ยวเราย้ายเลยนะครับเซตเนี้ยไม่เอาละ อะไรเนี่ย MOSFET เลยนะครับเราไม่ย้ายเลยแต่ว่าเขามีการ DIY ด้วยนะนี่ ดูดิ ผมยังไม่กล้าเลย ผมจะใช้ตรงเบอร์เท่านั้นขนาดตรงเบอร์ไม่อยู่เลย ไม่ได้ครับแนวทางใครแนวทางมัน ไม่เป็นไรผมมี แล้วนี่ เดี๋ยวย้ายเลยนะครับย้ายมาใส่ PCB นี้ เรามาดูกันว่าจะรอดไหม แวบ มีลุ้นครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยน นะครับก็เปลี่ยนหม้อแปลงนะครับแล้วก็เฟดยกชุดเลย นะครับแต่ว่า หม้อแปลงเดิมที่เป็นลูกใหญ่ PFC ก็เก็บใส่เหมือนเดิมนะครับมีแค่เปลี่ยนลูกนี้เพราะว่าน่าจะขาดหรืออะไรสักอย่างนะครับเห็นชำรุดก็เลยเปลี่ยนให้ MOSFET เปลี่ยนหมดเลยครับ IC ชุดนี้เป็นชุดทำไฟ standby ก็ต้องเปลี่ยนครับ อันนี้มันผิดเบอร์มาอยู่แล้วสองตัวก็เปลี่ยนนี่เรียบร้อยเดี๋ยวผม ลองสั่ง on ก่อน มันวัดยากมากเลยเดี๋ยวท่าน เพิ่งเสร็จมาสักครู่นี้ด้วยก็กลัวแตก <laughs> ไฟที่เล่นอยู่นี่คือ200 AC เข้ามาบิดเป็น380นะมันรุนแรงครับมันก็เลยต้อง นี่เป็น2โวลต์นะครับเดี๋ยวผมกดออนกัน ตัวนี้โหลดนะครับโหลดทำงาน วัดได้12โวลต์ไหม9กดออนก่อน กดออนโหลด กดออนแช่ ก็วัดมันผม ทำคนเดียวอ่ะ เนี่ย9โอเคเดี๋ยวเอาลง ประกอบลง power เขาแล้วกันนะครับคิดว่าโอเคแล้วล่ะเพราะว่าอันนี้ผมก็ทำชุดเทสไว้นะครับ ลองวัดอย่างนี้ดิ ขอข้องใจเดี๋ยวหลายคนในคอมเมนต์ พี่ ได้จริงไหม จะระเบิดไหมเนี่ย แต่ไม่รู้จะจับยังไง อันนี้ตัวนั้นเราเป็นโหลดเห็นไหมครับหลายคนจะเห็นตรงนั้นที่เป็นโหลด กันช็อต <laughs> เดี๋ยว เอาไงดีเนี่ย ก็อยากให้ รู้ว่าซ่อมได้ไง แต่ตรงไหนก็ไม่ได้เลย น่าจะได้ กด นี่นะครับผมจะกดนะ เห็นไหมครับปั๊บปั๊บปุ๊บเสร็จแล้วผมจะมาวัด ตรงนี้ ไปกี่โวลต์ อ่ะ แล้วมันเป็น12ไงมันต้องกดคา อ๋อตูดมิเตอร์จิ้มคาเลยได้ไหม จุดมิเตอร์ซึ่งก็ นี่จิ้มคาไว้เลยกดค้างไว้นี่ นี่ต้องอย่างนี้เลยเหรอนี่เห็นไหม ผมกดมิเตอร์กดสวิตช์คาไว้นะครับนี่ 11.8 เดี๋ยวจะช็อตผมซะก่อน โอ้ยน่ากลัวจริงๆคลายประจุ โดยใช้โหมด โลซีนี่จุดนี้นะครับ จิ้มไปเลย ดู50กว่านี่โหลดลงไปแล้ว โอเคครับจบครับเดี๋ยวลงงาน body จริง ใส่ body test เครื่องอีกทีหนึ่ง โอเคครับ บอกแล้วถ้าทำต่อมีคลิปต่อมีคลิปลงก็แสดงว่าผมทำได้ ครับสวัสดีครับ อธิบายเติมนิดนึงครับก็ จุดนี้นะครับที่ไหม้ นะครับมี R ไหม้ R ตัวนี้จะแปลงจากบิตนะครับหนึ่งเห็นสี่ขานี้ใช่ไหมครับ สี่ขาเนี้ยคู่กลางเนี่ยจะเป็น AC in ที่เป็น230โวลต์220โวลต์เข้ามานะครับจะมีไดโอด2ตัว2ตัว จะทำการเอาลูกคลื่นนะครับ ช่วงบวก2ตัวเนี้ยมา เขาเรียกอะไรดี มาแมทมาจัม เรียกจำไหมอ่ะเรียกแบบมาร่วมกันแล้วกันนะเข้าใจง่ายนะครับเพราะนั้นไดโอด2ตัวนี้เข้าร่วมกันเนี่ย ไฟที่เข้ามาตัวนี้จะประมาณ100โวลต์ นะครับ120โวลต์แล้วก็ใส่ R ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาที่ วิ่งเข้ามาที่ R ตัวที่1นะครับ R3 แล้วก็เข้าที่ R ตัวที่2เป็น R4 R3 R4 ก็ต่อมาปุ๊บแล้วก็วิ่งยาวมานี่เลยครับ jumper ข้ามมาในจุดนี้เรามาเลี้ยง IC ตัวนี้ IC ตัวนี้ครับที่มีปัญหาแล้วทำให้ชุดนี้ไหม้ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้ว ยังลุ้นเนี่ยเปลี่ยนทั้งคู่เลย วันนี้เวลามันมีปัญหาเนี่ยมันแตกอยู่แล้วครับต้องบอกว่าเวลามีปัญหาเนี่ยเฟดมัน ไม่เหลือนะครับยังไงก็ไม่รอด จัดการเปลี่ยนไปเลยครับ 3N62 62K3 เบอร์จริงครับเนี่ย ไม่ใช่ M2 หรอ เบอร์อะไร K3 3N62K3 เป็นชุดไฟ standby แรกครับ ชุดนี้ในกลุ่มโซนนี้ครับก็ปั๊มใส่หม้อแปลงเล็ก ครับแล้วก็ออกมาเป็นไฟ 4.8 โวลต์เพื่อจะ reverse กลับมาสตาร์ทไฟ 12 โวลต์ชุดล่างแล้วก็ปั๊ม PFC อีกทีหนึ่ง 12 โวลต์ชุดล่างจะทำงานคู่กับ PFC นะครับ บอร์ดนี้ผมก็เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับก็ชุด standby แล้วก็ fade out นี่ fade out ชุดนี้ นี่ อ๋อตัวนี้ PFC แล้วก็ fade out ไม่รู้ครับผมเห็นแกะกันนะก็เลยจับยกยวงเลย จริงแล้วผมว่ามันไม่เสียหรอก นะครับตัวนี้มันรับภาค DC แล้วนะครับเป็นภาคลดแรงดันไปแล้ว เป็นชุดนี้ ไม่เสียหรอกแต่ว่าเขาน่าจะแกะมา ใส่แล้วก็ ทำน็อตหายด้วย ประมาณว่าวัดในวงจรและช็อตแน่ๆเลยแกะมา โอเคเปลี่ยน อันนี้ PFC ครับ PFC ระเบิดแต่ว่า มีการ DIY เอาเบอร์อื่นมาใส่ ซึ่งก็ไม่ใช่แนวผมอยู่แล้วนะผมถอดแท้เลยครับ ถอดแท้ๆมาใส่ เห็นน็อตไหมครับน็อตต่างกันนะนี่น็อต โอเคครับลาไปแล้ว ครับผมแล้วเจอคลิปหน้าครับถ่ายคลิป ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ